เราชีวิตเราก็ผ่านมาถึงขั้นนี้แล้ว รับราชการก็มาจนถึงที่สุดแล้ว ก็ขอฝากงานให้กับแผ่นดินขอทำคุณให้กับแผ่นดินผมตั้งหลักอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นอะไรที่ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ ผมจะไม่ยอมเลยนะครับใครมาถามว่าเอ๊ะเป็นข้าราชการประจำทำไมอย่างนี้ผม ขอทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติและประชาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านพี่น้องสมัชชาประชาชนแห่งประเทศไทยพี่น้องแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดินรวมถึงพี่น้องมวลมหาประชาชน ที่วันนี้ได้ประกาศเจตนารมณ์โดยชัดเจนนะครับว่าจะชุมนุมขั้นสุดท้ายในวันที่ห้าในวันที่สิบสามพฤษภาคมและวันที่สิบสี่พฤษภาคมเป็นวันที่จะช่วยกันเรียกร้องอธิปไตยของประชาชนไทยกลับคืนมาเพื่อปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งนะครับวันนี้เป็นวันพระสัปดี ทุกๆวันพระสัปดีท่านก็จะได้พบกับท่านพลเรือเอกบรรณวิทย์เก่งเรียน นายพลคนกล้าของพี่น้องประชาชนนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ประเด็นตรงไปตรงมาวันนี้รู้สึกจะเป็น อันแรกนี่บอกความรู้สึกของพี่น้องประชาชนดีมากเลยนะครับให้ท่านผู้ชมดูแล้วก็อยากจะถามความเห็นท่านด้วยว่าทำไมประชาชนวันนี้รู้สึกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องดูด้วยกันนะครับ <laughs> ขออนุญาต
โอ้เอา หากล้องช่วยจับหน่อยครับ เป็นแฟนคลับเราส่งมาให้
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
อ่าแฟนคลับส่งมาให้
ครับส่งผ่านท่านนายพลมาด้วยนะครับ
ใช่ครับส่งผ่านผมมาเมื่อกี้รู้ว่าจะออกอากาศก็เป็นรูปนางยิ่งลักษณ์นะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องประชาชนบอกว่าบอกตรงๆเลยว่า
ครับ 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 <laughs>
กูต้องทำยังไงมึงถึงจะยอมออกไป
ครับ
แล้วในรูปสองก็เป็นรูปทหาร ก็บอกอีกก็บอกตรงๆกูเหนื่อยแล้วบอกทีกูทำยังไงมึงถึงจะออกมาให้ออกไปมันก็ไม่ออกให้ออกมาก็ไม่ออก
ครับเป็นเป็นสองอารมณ์กับความเรียกร้องซึ่งตัวแทนของการ์ตูนที่ท่านได้ชมเวลานี้คือคนที่ยืนอยู่แล้วมีผ้าคลุมหัวนั่นคือเป็นตัวแทนของประชาชนนะครับและตั้งคำถามว่า เมื่อไหร่คุณยิ่งลักษณ์ถึงจะออกไปสักทีแล้วก็ใช้ภาษาวัยรุ่นนะครับบ่องตรง
อ่า อ่า
กูเหนื่อยละ บอกทีกูต้องทำไง มึงถึงจะยอมออกไป กับอีกอันหนึ่งเป็นภาพของเป็นตัวแทนของท่านผบทบนะครับ
ครับ
บอกว่าบอกตรงกูเหนื่อยละบอกทีกูต้องทำยังไงมึงถึงจะยอมออกมานะครับ <laughs> ถ้าแปลความหมายตามภาษาที่เข้าใจได้ก็คือ เมื่อไหร่ยิ่งลักษณ์จะออกไปทั้งๆที่ทำความเสียหายมากมาย
ครับ
แล้วก็เมื่อไหร่ทหารจะออกมา
ครับ
ช่วยแก้สถานการณ์นี้
ครับ
ทำไมคนวันนี้รู้สึกแบบนี้กันมากเลยครับ
ก็เพราะว่า นักการเมืองไทยเนี่ยไม่มี จริยธรรม
ครับ
ไม่มีคุณธรรม ไม่มีความรับผิดชอบชั่วดีต้องการอย่างเดียวจะเอาผลประโยชน์
ครับ
ให้กับตัวเองพวกพ้องพรรคพวกประเทศไม่ได้คิดถึงเลย นะครับก็เลยต้องเป็นอย่างนี้และ ไม่เคารพ ในกฎกติการวมทั้งกฎหมายเมื่อไม่เคารพจริยธรรมเนี่ย กฎหมายก็ไม่เคารพเนี่ยมันเป็นหนักหนาที่สุด
ครับ
ในชีวิตผมที่ผมเคยเห็นนะครับ บ้านนอกคอกนาที่ไหนเนี่ย <laughs> เข้ามาประท้วงกันจนโอ้โหไม่รู้จะทำยังไง ทั้งที่ท่านเนี่ย
ครับ
ก็ ถูกพวก คนที่มีฐานะดี นักการเมืองเขาดูถูกว่าท่านเนี่ยเป็นพลเมืองชั้นสอง
ครับ
เลือกตั้งเป็นแต่เพียงเอาเงินไปให้ท่าน ท่านก็เลือกแล้ว นี่บ้านเมืองถึงเป็นอย่างนี้นะครับแล้วมาวันนี้ท่านต้อง
ครับ
ไม่ทำงานต้องออกมาต่อสู้ ท่านจำนำข้าวกับรัฐบาลรัฐบาลก็ไม่ให้ตังค์ใครจะคิดบ้างว่ารัฐบาลเบี้ยวแต่ที่เบี้ยวเพราะไม่มีตังค์ให้
ครับ
บ้านเมือง ในสภาพอย่างนี้เนี่ย มันเท่ากับ กรุงแตกแล้วนะครับ
วันนี้ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาเนี่ยมีการตอกย้ำโดยชัดเจนว่ารัฐบาลถ้าเป็นอยู่แบบนี้
ครับ
เกินครึ่งปีบ้านเมืองเสียหายหนัก นั่นหมายความว่าการที่ ยิ่งลักษณ์บอกว่าลาออกไม่ได้ จะอยู่เพื่อรักษาประชาธิปไตย วันนี้ท่านผู้ชมหลายท่านก็ให้ข้อคิดความเห็นมากมามากในกรณีที่คุณผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะรักษาการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์พีรพันธ์พารุสุขเสียชีวิต
ตายหาไปแล้ว
เสียชีวิตหลายคนก็อโหสิกรรมแต่ถามว่า
อ่า
ตกลงนายกออกไม่ได้แต่จะต้องอยู่ในสภาพเดียวกับ พีรพันธ์พารุสุขอย่างนั้นใช่ไหมครับ
คือวันนี้นะครับนายกเนี่ย ท่านก็เหมือนทำตัวเหมือนคน ไอ คิว ต่ำ
ครับ
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าไม่ทราบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลย
ครับ
บ้านเมืองเขาจะเป็นจะตายไปเล่นสงกรานต์บ้างละไปตรวจงานบ้างละ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับ บ้านเมืองที่มันเป็น สภาพนี้อยู่เนี่ยก็เพราะความเลวร้ายของนักการเมือง
ครับ
ที่ไม่มีจริยธรรมคุณธรรมท่านบอกท่านลาออกไม่ได้ท่านต้องอยู่เพื่อรักษา ประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วเนี่ยท่านอยู่เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับท่าน
ประชาธิปไตยครับ ครับ
พี่ชายท่านครอบครัวท่านพวกพ้องท่านท่านไม่ได้คำนึงถึงประเทศเลย ผมยกตัวอย่างท่านออกพรกฉุกเฉิน
ครับ
เพื่อตัวท่านเองเลย ประเทศเสียหายชิบหายย่อยยับหมด ต่างชาติไม่มาเที่ยว declare state emergency
ครับ
ใครจะมา เพื่อต้องการจะหยุดการประท้วง ท่านทำทุกอย่างบ้านเมืองจะชิบหายยังไงไม่รู้
ครับ
ขอให้กูอยู่ต่อไป ทั้งที่ศาลเนี่ยก็ยังต้องออกมาคุ้มครอง กูก็ไม่สน วันนี้ก็ยังมีพรบความมั่นคง
ครับ
แล้วท่านคิดว่านักการเมืองคนไหนดีคนไหนเลว ถ้าถามผมไม่ว่าจะคุณอภิสิทธิ์ หรือฝ่ายนี้ผมว่าเลวด้วยกันทั้งคู่ เป็นแต่เพียงว่าทักษิณเลวมากกว่า
ครับ
ท่านจำได้ไหมผม ท่านสวสมบูรณ์ทองบุราณ ท่านอดีตรัฐมนตรีอุตสาหกรรมชัยวัฒน์สินสุวงศ์ไปประท้วงที่หน้าบ้านคุณอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
เป็นไงฮะ มันออกพรบเลย
เขาเอาพรบความมั่นคงห้ามไปกินไอศกรีมที่
โดนเลย
ที่ใกล้ๆครับ
โดนเลยออกพรบความมั่นคงห้ามเข้า
ครับ คือคือช่วงคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็ไม่เคยเว้นสิทธิของประชาชนเหมือนกันเพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ครับ
เหมือนกัน ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
เรายังจำได้ว่าตอนที่เราออกอากาศที่สถานี
ครับ สุวรรณภูมิครับ
สุวรรณภูมิ นักการเมืองฝ่ายพรรคประชาธิปัตย์ได้บีบให้เจ้าของช่องสุวรรณภูมิที่เป็นนักธุรกิจ
ครับ
บอกยกเลิกกับเรา ทั้งที่เป็นเพื่อนกับผมมากว่า สามสิบ ปี
ครับ
วันนี้เราต้องเลิกคบกัน เพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
ครับ
เป็นแต่เพียงว่ามาบอกผมบอกว่า เอ้ย ไม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่เชียร์รัฐบาลวันนี้ต้องออกไม่ได้
อืม
เราก็มีรายการทุกวันนะครับมีผมอาจารย์ชัยวัฒน์
ครับ สลับปรับเปลี่ยนหมุนเวียนไปครับ
ท่าน แล้วก็ยังมีนี่ครับหนึ่งอาจารย์หนึ่งแก่นอาจารย์แสนหล่าอาจารย์กล้าพันธ์ทั้งนั้นออกกันเต็มไปหมด
ครับ ธนาธรด้วย
ท่านยกหมด
ยกหมดเลยครับ
เราก็เลยทำให้เกิดช่องสิบสามขึ้น ก็หอบ
ตกลงจะจะขอบคุณหรือจะจะจะประนามดีครับ
ต้องประนามครับเพราะว่าทำให้เราเนี่ยต้องออกมาต่อสู้โดยมาก่อตั้งช่องใหม่
ประนามนะครับ ครับ
ก็ได้รับความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องช่วยกันคนละไม้คนละมือทำให้เราอยู่มาได้
ครับ
ย่างเข้าปีที่สี่แล้ว
ครับ
นะครับ
ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็ให้การสนับสนุน
ใช่ครับ
แล้วหลายคนที่เป็นช่างก็บอกว่าถ้าจะดูสาระการเมือง ก็จะต้องจูนช่อง สิบสาม เอาไว้
ใช่ครับ
เพื่อให้มีสาระแล้วก็วาไรตี้ต่างๆก็จะมีการจัด ซึ่งท่านก็ต้องยอมลงแรงค่อนข้างมาก
ครับ แล้วเรื่องสุขภาพ
ไปทำรายการด้วยตัวเองครับ
เรื่องสุขภาพสำคัญ
ครับ
ที่เราดีใจมากเนี่ยเราทำเรื่องสุขภาพ
ครับ
โดยใช้สมุนไพรเนี่ยวันนี้ไม่ว่าจะเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาเขาก็มาสนใจกันมาก
ครับ
คุณหมอหลายท่านออกมาตั้งชมรมอายุยืนหมื่นปีด้วยการกินสมุนไพร
อืมครับ ครับ
ก็เป็นที่ยอมรับหมดแล้วว่าสมุนไพรเนี่ยรับทานแล้วเนี่ยไม่มีผลข้างเคียงหรือ side effect แล้ว
ครับ
ในชมรมอายุยืนหมื่นปีเนี่ยผมชอบมากเลย
ครับ
ท่านบอกว่า อาจารย์ได้เลิกประกันชีวิตไปทำไม
<laughs> นั่นน่ะสิ
เสียเบี้ยประกันปีละแสนเพื่อเวลาตายไปแล้วลูกหลานจะได้ใช้ตังค์
ครับ ครับ
แต่ถ้าท่านประกันชีวิตด้วยกินด้วยดื่มเครื่องดื่มสมุนไพรตั้งแต่วันแรกที่ท่านหารายได้ได้
สุขภาพ ครับ
เมื่อตอนบั้นปลายของชีวิตท่านจะแข็งแรงและนั่นแหละคือการประกันชีวิตที่ตัวท่านได้ใช้
อืม
ท่านได้ดูลูกดูหลานได้แนะนำ
ครับ
ไม่ต้องตายก่อนวัยอันควร
ครับ
นี่ครับ
ซึ่งเป็นความยั่งยืนกว่าในเรื่องการดูแลสุขภาพที่ส่งผลต่อสุขภาพจริงๆด้วย
ใช่ครับ
มากกว่าจะไปใช้ข้อกฎหมายใช้เบี้ยประกันใช้ ซึ่งไม่ยั่งยืน
และ รัฐบาลทุกรัฐบาลต้องใช้งบในการรักษาพยาบาลสูงมาก
ครับ ครับ
ทำไมไม่ไปใช้ป้องกันนะครับ
งั้นคนที่เป็นรัฐบาลหรือคนมีอำนาจส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่าตัวเองจะอยู่ตลอด แล้วใครที่เห็นไม่ตรงก็มักจะไปสั่ง
ใช่ครับ
ทางโน้นทางนี้
ใช่ครับ
ถ้าเป็นอย่างกรณีคุณพีรพันธ์พารุสุขเนี่ย
ครับ
จะถือว่าเขาตายในสนามประชาธิปไตยในความหมายของยิ่งลักษณ์ชินวัตรไหมครับ
คือพีรพันธ์กับผมเนี่ย
ครับ
ชอบกัน คือท่านได้เลิกจะเห็นว่าไม่ว่าพรรคการเมืองฝ่ายไหนชอบกันนั้นเพราะสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเดินสายนี้อยู่
ครับ
อยู่กับผู้ใหญ่มาแยะผมอยู่กับพระบองสุดมายาวนานตั้งแต่พลเรือเอกสุภาคชเสนีตามมากระทั่งพลอากาศเอกวรนาถอภิจารี พลเอกวัฒนชัยวุฒิสิริพลเอกวิโรจน์แสงสนิทผมอยู่มายาวเป็นเลขายาวเลย
ครับ
เพราะนั้นผมจะรู้จักเยอะ และผมได้มีโอกาสเป็นฝ่ายเสของพลเอกชวลิตเมื่อครั้งท่านดำรงตำแหน่งพระวงสุด
ครับอืม
อยู่หนึ่งปีก็ได้รู้จักนักการเมืองแย่มาก
ครับ
นะครับก็สนิทนะสนิทกันนะครับ
ซึ่งท่านพีรพันธ์นี่โดยพื้นฐานก็เป็นคน เอ่อ พอเพียง เป็นคนที่สมถะ
ครับ
แต่ว่าเพียงแต่ว่าการไปอยู่กับกลุ่มคนที่ เลือกแนวทางเลือกคนที่มาเป็นนายผิด
ผมไม่เข้าใจเลย
ครับ
ผม รู้จักกับท่านมาก็ท่านก็เป็นคนดีแต่ตั้งแต่ท่านไปอยู่ทางโน้นแล้วได้เป็นรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยคุยกันอีกเลย
ครับ
ครับจนกระทั่งวันที่ท่านจากโลกนี้ไปผม มีแต่ความ เป็นมิตรกับท่าน
ครับ
แต่ว่าท่านก็ทราบดีว่าเมื่อท่านไปอยู่ทางโน้นแล้วท่านก็ไม่เคยติดต่อผมผมก็ไม่ติดต่อไปหาท่านก็ได้เฝ้าแต่มองท่านว่า
ครับ
วันนี้เป็นไปได้และเมื่อท่านได้ จากโลกนี้ไปสู่ปรโลก ก็ อโหสิกรรมกันนะครับเป็นเราเคยทำบุญร่วมกันมาแต่ชาติปางก่อนถึงมาเจอกันชาตินี้อีกถ้าชาติหน้าเจอกันอีกก็ขออย่าให้คุณพีรพันธ์
ครับ
ได้ไปเห็นอย่างนี้เลยนะครับ
จริงๆมงคลสามสิบแปดเนี่ยข้อแรกเป็นเรื่องของการไม่คบคนพาล
ใช่ครับ
การพบคนพาลนี่เหมือนกับว่า คนที่หลายคนเป็นคนดีพอเข้าไปเป็นนักการเมือง คำว่านักการเมืองนี่เป็นกับดักของการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่เลยครับท่าน
ครับ
ผมเนี่ยสนิทกับ นักหนังสือพิมพ์เยอะ
ครับ
ทานข้าวด้วยกันเกือบทุกเที่ยง
ครับ
ผมทานข้าวกับนักหนังสือพิมพ์เกือบทุกเที่ยงเมื่อตอนที่เป็นพลเรือโทพลเรือเอกเนี่ยทานอยู่ตลอด
ครับ
วันนี้นักกันนักหนังสือพิมพ์เหล่านั้น ก็ ไปอยู่กับ ทักษิณหมด
ครับ
เพราะว่าต้องการผลประโยชน์ จบไหมครับ จบ
จริงนักการเมืองนี่ถ้ามองมองในแง่ของ ผลประโยชน์ของประเทศชาติ
ครับ
แต่ละคนถ้ามีอาชีพส่วนตัว แล้วก็เสียสละตัวเองมาทำเพื่อบ้านเพื่อเมือง
ครับ
ถ้าจะมองจากสองมิติเนี่ยตัวท่านเองท่านมองว่าตัวท่านเป็นนักการเมืองไหมครับ
ไม่เป็นหรอกครับ
อืม
แต่ว่าเราต้องยุ่งกับการเมืองเนื่องจากว่า
ครับ
แค่สี่สิบกว่าคนในรัฐสภาเนี่ยชี้เป็นชี้ตายของประเทศและที่ประเทศชิบหายอยู่ทุกวันนี้ เพราะสองพี่น้องตระกูลชินหรือพี่น้องตระกูลชินทั้งหมดทำให้คนเดือดร้อนทั้งชาติ
ครับ
แล้วยิ่งนักการเมืองเนี่ยคุณอภิสิทธิ์อยู่ดีไม่ว่าดีเขาเรียกว่า แกว่งเท้าหาเสี้ยน
อาเซียนครับ
หรือว่าถ้าพวก
กินยาผิดขนานครับ
อ่าพวกนักเลงเขาบอกว่าแกว่งปากหาตีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็แล้วแต่เขาจะคิดกันแต่คุณอภิสิทธิ์มาเดินสาย คนที่ท่านไปพบแต่ละคนเนี่ย มันไม่ใช่ตัวแก้ปัญหา
ครับ
มันคือตัวสร้างปัญหา และท่านบอกว่าท่านเดิน พบใครต่อใครเนี่ยเพื่อแก้ปัญหา
ครับ
ของประเทศ
เพื่อหาทางออกให้ประเทศครับ
แต่ผมบอกว่าท่านหาทางออกให้ตัวท่านเองพวกพ้องและพรรคของท่านท่านไม่ได้ทำเพื่อประเทศท่านเดินไปพบแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย รับไม่ได้นั้นอาจารย์เลิกอย่าลืมนะครับเราออกมาสู่ถนนในทีแรกตั้งแต่อดีตรัฐมนตรีชัยวัฒน์
ครับ ครับ
เคลื่อนมาจากกันทราลักษณ์เพื่อรักษาดินแดนเราไปไหนก็แล้วแต่ไปกระทั่งกรุงเฮก เราไม่เอานักการเมือง
ครับ
เพราะนักการเมืองไม่ว่าจะ ฝ่ายไหนเมื่อมาเป็นรัฐบาล มันก็ประพฤติชั่วด้วยกันทั้งนั้น
ครับ เพราะโดยสาระนักการเมืองจะไปเจรจาอะไรก็ตามโดยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปเป็นผลประโยชน์ของตัวเองไม่ได้ด้วย
ครับ
ทุกเหตุผลทุกกรณี
ใช่ครับ
ทีนี้ประชาชนมีความชัดเจนในตัวของคุณบรรหารศิลปะอาชา
ครับ
คุณสนธยาคุณปลื้มแล้วก็อีกหลายๆคน แต่คุณอภิสิทธิ์ก็ไปนั่งคุยด้วย
ครับ
แค่คนเห็นก็รู้สึกจาเจียนใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลย
หลายคนอาเจียนครับ
ทำให้ผมนึกถึงอยากให้ท่านผู้ชมไปดูภาพยนตร์เรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ครับ
เขาถึงเป็นตำนานหรือ Legend ซึ่งเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นจริง
ครับ
ที่เป็น ลูกสาว